เรียนรู้การทำวุ้นสังขยากับศูนย์เรียนรู้ต่อเนื่องอย่างยั่งยืนอุบลราชธานี ที่ห้องสมุดจังหวัดอุบลราชธานี ส่วนผสมผงวุ้น 1 ช้อนโต๊ะ เกลือเศษ1/2ช้อนชา น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลมะพร้าวเศษ3/4ถ้วย ไข่ไก่ 3 ฟอง น้ำเปล่า 400 มิลลิลิตร กะทิ 250 มิลลิลิตร เริ่มจากการนำไข่ น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลทราย เกลือ กะทิ ลงในโถปั่น ปั่นให้เข้ากัน ถ้าที่บ้านไม่มีโถปั่น เราจะใช้วิธีใช้มือขยำเอาก็ได้นะคะ เพื่อที่จะให้ส่วนผสมได้คลุกเคล้าเข้ากันค่ะ ให้ไข่แตก ให้น้ำตาลมะพร้าวกระจายออกไม่เป็นก้อนนะคะ เราปั่นแค่ให้ส่วนผสมต่างๆเข้ากันนะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็นำผงวุ้นที่แช่ในน้ำเปล่าไว้อย่างน้อย 10 นาทีนะคะ เทลงบนหม้อตั้งไฟอ่อนๆนะคะ เราจะคนวุ้นนะคะไปในทางเดียวกัน คนไม่ต้องแรงนะคะ คนไปเรื่อยๆ เพื่อไม่ให้วุ้นติดก้นหม้อเป็นก้อนนะคะ พอวุ้นเดือดนะคะ เราก็คนอีกสักพักนะคะ เดือดได้ที่แล้วเราก็จะนำส่วนผสมที่เราปั่นไว้นะคะ โดยใช้กระชอนกรองเอาเศษเผื่อมีเศษเปลือกไข่ เศษน้ำตาลที่ยังไม่ละลายนะคะ ออก เราก็จะคนต่อไปบนไฟด้วยไฟปานกลางนะคะ จนไข่ไก่สุกนะคะ จะสังเกตได้ง่ายๆก็คือไข่ไก่จะจับตัวกันเป็นลักษณะเป็นก้อนๆเล็กๆนะคะ เราก็ปิดไฟค่ะ แล้วก็คนให้ไอของวุ้นสังขยาหายไปนะคะ สักพักนะคะ แล้วเราก็จะนำมาหยอดลงบนพิมพ์รูปต่างๆตามความชอบนะคะ วันนี้เราจะหยอดลงในพิมพ์ดอกไม้นะคะ หลังจากที่เราคนบนไฟนะคะ เราก็จะมาคนในหม้อนะคะ เพื่อให้ไอความร้อนลดลงนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะใช้ช้อนนะคะ ตักวุ้นสังขยานะคะ ลงในพิมพ์วุ้นค่ะ ตักให้เสมอขอบพิมพ์นะคะ เพราะว่าเวลาที่วุ้นเซตตัวแล้ว เราแกะออก วุ้นจะได้ไม่เอียงนะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่ไม่เต็มพิมพ์นะคะ เวลาที่เราใส่กล่อง วุ้นจะไม่เท่ากันนะคะ ก็จะไม่สวยนะคะ เราจะพักไว้สักประมาณ 20-30 นาทีนะคะ พอวุ้นเซตตัวนะคะ เย็นแล้วเราก็จะแกะออกจากพิมพ์นะคะ วิธีการแกะก็ง่ายๆค่ะ เราจะดันข้างๆพิมพ์ออกนะคะ ด้านข้างออกนะคะ แล้วเราจะคว่ำลงในกล่องหรือว่าในถาดที่เราจะใส่วุ้นนะคะ แกะด้านข้างแล้วคว่ำลงนะคะ แล้วเราก็จะใช้นิ้วโป้งสองข้างนะคะ กดตรงด้านบนของพิมพ์วุ้นนะคะ วุ้นก็จะหลุดออกแบบง่ายนะคะ โดยที่มือเราไม่สัมผัสกับวุ้นเลยนะคะ ถ้าใครสนใจเรียนรู้เพิ่มเติมติดต่อได้ที่ห้องสมุดประชาชนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ หรือสนใจเรียนรู้เพิ่มเติมจากคลิปได้ใน YouTube ของศรัณย์พร เชื้อชาญนะคะ ขอบคุณค่ะ